อาจารย์ฉันว่า ปลูกในชาวบ้านแล้วก็สูงขึ้นให้มันเป็นเศรษฐกิจชุมชน มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใครจะไม่มา พวกเราไปกรุงเทพเรายังไปทำเลยเนาะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรศาสนาฉันเลย
อ่าแต่ว่า กล้วยนั้นน่ะถาดนั้นน่ะคือเหมือนลักษณะว่าเวลาเขาไหว้แล้วก็เขาสามารถนำกลับบ้านได้เนาะก็จะมีแต่พวงมาลัยที่เอาไปคล้องไว้ในเทวรูป
ถูกไหม เออ โอ้ โห โอ้โห
แต่ส่วนผลไม้ผลอะไรคือเวลาแตะ แตะถึงองค์มือท่านเสร็จแล้วปุ๊บเออก็ถือว่าเราได้ถวายแล้วอะไรแล้วก็ถึงเวลาเขาก็ได้ลาแจกลูกแจกเต้าในรถไป
อืม ใช
ก็ถือว่าเขาได้ของมงคลไปอย่างเงี้ยเป็นต้นเหมือนกับที่เราไปคำชะโนดที่เราบูชาใบสีน่ะเห็นไหมบูชาจบแล้วจบเลยนะเขาไม่ได้มีการเอามาเวียนนะ
่ อืมก็ อืม ถูก
เวียนใบสีน่ะคือแต่ละคนเลยอย่างเงี้ย
เขาจะไม่เวียน นั่นแหละก็ถือว่า
คือถือว่าบูชาแล้วถือว่าไหว้แล้วอย่างเงี้ย
เออ ให้แล้วก็เป็นของเขาตัว
อืม
เออนั่นแหละก็ถือว่ามันอย่างนั้นแล้วแต่แบบ
แล้วทีเนี้ยเราแล้วเราถามว่าแถบนี้เขาขายเขายายจูเห็นไหม
เออ
ยายจูปลูก <coughs> ปลูกกล้วยเห็นไหม
กล้วย
เออ
อ้อย
ยายจูปลูกกล้วยยายยายอวยปลูกใบพลูอย่างเงี้ยแล้วก็ยายพลอนปลูกหมาก
เออ โอ้มันมีใบพลูด้วยนะชามันมีใบพลูด้วย
ใช่ก็ใช่มันต้องมีหมากมีพลูไงคะคนอินเดียเขาถือหมากถือพลูนะ
เออ ใช่
เออพวกนี้ถูกขายถูกขายในในพิธีกรรมหมดเลย
ดาวเรืองดาวเรืองชา
อ่าดาวเรืองก็ปลูกอยู่ข้างๆนั่นแหละ
เออ
ก็จัดเป็นถาดไปอ่ะชุดละหนึ่งร้อยบาทไม่แพง
อืม
ชุดละหนึ่งร้อยบาทไม่แพงเลย
อืม
แล้วก็แบ่งให้โบราณสถานเท่าไหร่แล้วก็เอามาจัดการยังไง
อืม ใช่
ไม่ต้องไปรอเงินรัฐบาลจ้า
ถูก
ถ้ารัฐบาลเขาจะให้ก็ทำถนนขึ้น หรือทำลิฟต์ขึ้น หรือทำวิหารโดมหรือทำหอที่ไว้สำหรับ คนมาสวดมนต์คนมาอะไรจำนวนเยอะๆอะไรอย่างนั้นก็พอ
อืม
อ่าแต่ที่เราได้มองเห็นนั่นก็คือว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นมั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 นเป็นธรรมชาติแล้วนะแล้ว แล้ว ศิลปากรก็จะได้ดีใจว่ามีคนมาดูแล
มันมันกลายคนที่ดูแลมันคือ
สมบัติชาติ อ่า
มันคือกลายเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์ถูก
มันกลายเป็นพวกเราเป็นคนไปดูแลเอง เพราะเขาต้องดูแลอยู่แล้วเพราะเขาไม่ดูแลไม่ได้เพราะเราต้องไปอาศัยกันอยู่ที่นั่นไง
เอ้าถ้าฉันไม่ดูแลเธอแล้วก็ฉันปลูกกล้วยฉันก็จะส่งกล้วยในระบบให้เธอตัวเนี่ยวันหนึ่งมันกี่ถาดชามันมันใช่มันสามร้อยถาดนะมันกี่ร้อยถาดแต่วันหนึ่งน่ะ แต่เขาต้องไปไหว้อะไรน่ะ
ถ้าคนไปไหว้จริงๆอ่ะตีละพันคนยังได้เลยแล้วถ้าเสาร์อาทิตย์คนว่างน่ะอ่ะ
โอ้จะยังไง มันจะพอบอก
ถ้าคนว่างน่ะอ่ะ คนว่างวันวันวันที่จะต้องบูชาพระศิวะสำคัญสำคัญ
ไม่ ไม่ ไม่พอแต่อย่างนี้นะชานี่ต้องมาจ้างแรงงานพวกเขาอีกเพราะตอนเย็นเสร็จพอเป็นขยะก็ต้องขนขยะลงมาทิ้งอีกต้องจ้างคนแรงงานในท้องถิ่นทำที่ทิ้งที่อะไรที่เอาไปทำปงทำปุ๋ยว่ากันอีกเป็นระบบมันได้จ้างคนในท้องถิ่นทำไง เออ ฉันถึงจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีมันไม่มีคนพัฒนาโมเดลอย่างนี้บ้าง อะไรอย่างนี้นี่แหละโมเดลการที่ยั่งยืนน่ะ เป็นงานปอเอกดีๆได้เลยถ้าใครเอาโมเดลนี้ไปทำน่ะโอ้โห แล้วแต่เขาจะทำไม่ทำแต่ว่าเราเราสร้างโมเดลรูปแบบขึ้นให้เขาให้คุณแล้วไง
อ่า แนวทาง
ใช่
เราสร้างแนวทางเราบอกแนวทางว่าเฮ้ยแบบนี้มันทำอย่างนี้ได้นะ
อืมอืม
มันมีรายได้เข้ามาแบบนี้แบบนี้แล้วมันแล้วมันเป็นการดูแลแล้วมันเป็นการทุ่นงบประมาณของชาติด้วยแล้วมันเป็นการมาดูแลศาสนสถานด้วยพวกเรากันเอง
ใช
การที่เราเข้าไปดูเข้าไปอันนั้นอันนี้น่ะเหมือนกับเราเข้าต่างคนต่างไปวัดน่ะเขาต้องดูแลวัดของเขาอยู่แล้วเนาะ
่ ถูก
เออใครจะมาทำอะไรไม่ได้แต่นี่พอถึงเวลาเอาต้องปิด
อืม
ไอตอนที่ปิดนั้นก็ไม่รู้ว่าเห็นไหมที่เราเกิดเห็นข่าวว่าคนยังเข้าไปกระเทาะ
อืม
เทวรูปทวารบาลนั่นเลยกระจันไรแท้อะไปบิ่นจมูกบิ่นอะไรไปตัด
เฮ้ยคนยาม
มือตัดแขนอยู่คนจันไรจะไปทำ
คนยามอยู่เขาก็จะไม่นอนเขานอน
ไปทำของทำไสยศาสตร์อะไรบ้าบอคอแตกอยู่ นี่เห็นไหมเพราะว่าไอ้นั่นก็เชื่อแบบหนึ่งไอ้นี่ก็เชื่อแบบหนึ่งแต่ถ้าเราให้มีมันมีคนไปประจำอยู่ตลอดไอ้เนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะไปกระเทาะจมูกนั่นนะ
อืม
<laughs> มันไม่มีเวลาที่จะไปกระเทาะจมูกนะ อืมจะบอกให้
มันจะไปมีเวลาเทาะยังไง พราหมณ์เขาก็ทำวัดอยู่ข้างๆคนเขาก็สวดมนต์ทำพิธีกรรมช่วงตั้งแต่สองทุ่มบางคนเข้ามาสี่ทุ่มห้าทุ่มเขาถึงได้ปิดตัววิหารหลัก